สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fahbabyfat นะคะ ก็เนื่องด้วยปกติเราให้เช่ากล้องโพลารอยด์นะ แล้วก็ได้ตัวใหม่มา ทีนี้มันยังไม่ได้แกะกล่องวันนี้เลยมาทำคลิปแกะกล่องดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นรุ่น Instax Mini 8 นะคะของ Fuji นะ แล้วก็มาดูกัน แกะยังไงให้สวย นี่น่าจะเป็นใบรับประกันเนาะ ใส่คองนะคะ แล้วก็นี่เลยเจ้าสีเหลือง ตัวกล้องของเรา สวยปะปกติจริงๆเรามีแบบหลายสีนะ มีสีแดงสีดำ ก็นี้วิธีใช้ มีถ่านมาให้2ก้อนด้วย นี่ก็ภาษาญี่ปุ่นปะอ่านไม่ออก นี่ก็คือทั้งหมดที่ได้อยู่ในกล่องนะคะ ต่อไปนะคะก็มาใส่ถ่านกับนี่ใส่คล้องกันเลยเนาะ ทุกอันมันก็จะแถมมา ซึ่งเราไม่รู้ว่า จะใส่ได้ ยากแค่ไหน เฮ้ยนี่ใส่ง่าย มันยังใหม่ มันยังแข็งอยู่
ใส่ได้ไหมเนี่ย
เรียบร้อย แล้วก็ใส่ถ่าน
ใส่ให้ถูกขั้วด้วยนะ
เอาคัตเตอร์มาแล้วใช้มันอยู่สภาพคัตเตอร์คือแบบเยินจัด
อืม
นี่เขามีบอกว่าขั้วไหนถูกแน่นอน อ่ะ
อ่ะบวกก็บวกลบก็ลบ
ไม่ใช่ มันต้องใส่อันนี้ก่อนอันล่างนี่ แล้วก็ใส่บน โอเค ใส่เสร็จแล้วก็เปิดกล้อง นี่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  ถ้าไฟติดแสดงว่าใช้ได้แล้ว ต้องรอก่อน เห็นไหม ตรงนี้นะคะ มันจะมีไฟบอก จริงๆมันเป็นออโต้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟไปอยู่ตรงไหนอ่ะ เราก็จะสามารถบิดเลนไปตรงนี้ ตามที่มันแนะนำเนาะ แสงมากก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวไฟมันจะขึ้นบอกเองว่าเราจะต้องบิดไปตรงไหน ซึ่งใช้ง่ายมากตรงนี้ เนี่ยเห็นปะมันจะวิ่ง ก็แล้วแต่ว่าณตอนนั้นอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาลองใส่ฟิล์มกัน เขาก็จะมีสีเหลืองตรงนี้นะ บอกว่าให้เราอะ ใส่ ให้ตรงกับสีเหลืองนี้ ก็ยัดเข้าไปได้เลย แล้วก็ปิดฝา พอใส่เสร็จนะก็ต้องกดถ่ายหนึ่งรอบเพื่อที่จะให้ฝาฟิล์มนะคะคือแผ่นแรกออกมาก่อน แบบนี้ อันนี้ก็จะเท่ากับว่าเราเปิดม้วนฟิล์มเรียบร้อยแล้ว เนี่ยอย่างอันเนี้ยพอไฟวิ่งมาตรงนี้เราก็บิดไป ตามเขาเนาะเดี๋ยวลองมาถ่ายดู แล้วก็รอนะคะว่า เดี๋ยวรูปมันจะค่อยๆขึ้นแต่รุ่นเนี้ยก็จะไม่มีกระจกเนาะที่แบบว่าเป็นเซลฟี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะเซลฟี่ก็ต้องกะเอาเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูว่ากะเอาเราจะออกมาประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวมาดูว่ากะเอาแล้วแบบว่าจะประมาณไหนแต่คือมันลางๆออกมาแล้วมันแบบไม่น่าจะพอดีอะ รูปก็จะประมาณนี้นะ แล้วแต่แสงค่ะ วันนี้ก็แกะกล่องให้ดูกันเท่านี้เนาะถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์ที่คลิปนี้นะแล้วก็ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะคะคราวหน้าจะไปทำอะไรเดี๋ยวมารอติดตามกันเนาะ บ๊ายบาย